สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อาใช้ กรงกรรม โดนด่าเละกว่าเดิมกับเรื่องราวตอนล่าสุด พาผู้หญิงใหม่มาถึงบ้าน โกหกกันหน้าตาเฉย รู้ข่าวเมียท้องยังทำแบบนี้ คนจะนอกใจทำของใส่ก็ยังเอาไม่อยู่ หลังจากที่ตอนก่อนหน้านี้อาใช้เพชรกิจสามีของเรนูเบลล่ารานี ในละครกรงกรรม โดนด่าหนักจากแฟนละครไปแล้ว จนทำเอาไอจีของหนุ่มเพชรที่เจอคอมเมนต์ด่ารัวๆ ถึงกับโดนบล็อกชั่วคราว กับวีรกรรมรู้ข่าวน้องตายแต่ยังอ้างติดงาน ไม่กลับบ้านพร้อมเมีย จนหลายคนสงสัยว่าติดงานหรือติดผู้หญิงใหม่ กระทั่งตอนล่าสุดอาชัยก็ยังโดนด่าหนักกว่าเดิมเมื่อเจ้าตัวพาคุณหนูลูกสาวเจ้านายมางานศพน้องชายด้วย ซึ่งแค่แวบแรกเรนูก็ดูออกว่าสามีเริ่มปันใจให้คนอื่น กับสาวใหม่ที่ดูหน้าหมั่นไส้ไม่น้อย แถมพอย้อยใหม่เจริญปุระผู้เป็นแม่บอกข่าวว่าเรนูท้อง อาชัยก็ไม่มีท่าทีดีใจ ตอบกลับมาสั้นๆว่าเหรอ งานนี้ทำเอาคนดูเดือดจัดรัวด่าอาใช้กันอย่างล้นหลาม เป็นตัวละครที่คนดูเกลียดแบบมาแรงแซงทางโค้ง กับความปากหวานทั้งที่ใจเป็นอื่น คิดจะนอกใจเมีย ขนาดว่าโดนเรนูทำเสน่ห์ใส่ แต่ก็ยังรั้งไว้ไม่อยู่ ขณะที่เพชรธกฤษผู้รับบทอาชัย ก็ดูจะรู้ชะตากรรมตัวเอง โพสต์รูปจากในละครลงใน ไอ จี พร้อมกับข้อความว่า ตอนนี้หน้าเฮียไม่ใช่หน้าคนแล้วจ้า ใครเกลียดเฮียมากองรวมกันตรงนี้จ้า แฮชแท็กเบาๆ เดี๋ยวความดันขึ้น กรงกรรม เฮียใช้ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะโดนด่าหนักจนไอจีรวนอีกรอบหรือเปล่านะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ